ไม่มีเงินจ้างทนายสู้คดี ถึงกับตกใจใบเตยสุธีวันดีเจแมนไม่มีเงินจ้างทนายต้องขอความช่วยเหลือจากติ๋มทีวีพูลให้ทนายบริษัทช่วยเหลือคดี จากกรณีคดี Forex 3D ที่มีนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนพลสามีเข้าไปผัวพันด้วยโดยตอนนี้ศาลได้สั่งขังทั้งสองคนเป็นเวลากว่า 2 เดือนแล้วในเรือนจำเนื่องจากกลัวว่าจะเข้าไปยุ่งกับพยานหลักฐานเพราะคดีมีมูลค่าความเสียหายมหาศาล ล่าสุดวันที่ 13 กรกฎาคมเจ้าแม่สื่อวงการบันเทิงติ๋มทีวีพูลได้โฟนอินให้สัมภาษณ์ในรายการตกมันบันเทิงโดยเล่าว่าก่อนแถลงผลการสั่งคดี Forex 3D เพียงหนึ่งวันทั้งใบเตยและดีเจแมนได้มาหาตนและเล่าเรื่องราวโดยละเอียดให้ฟังเขาบอกว่าคงไม่มีปัญญาแม้กระทั่งจ้างทนายจำเป็นต้องหาทนายที่ประนีประนอมค่าใช้จ่ายได้ตนจึงให้ทนายของบริษัทช่วยดูแลอีกแรง จากนั้นก็มีการพูดคุยผ่านทนายเรื่อยมาซึ่งทุกครั้งที่ทนายของตนไปเยี่ยมใบเตยจะร้องไห้โฮคิดถึงลูกพูดแต่ว่าเมื่อไหร่ จะได้ออกไปถามวงเวียนแต่เรื่องลูกเขาเป็นห่วงลูกมาก ส่วนที่ว่าใบเตยและดีเจแมนเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำจริงนั้นตนไม่ทราบเขาต้องหาหลักฐานมาให้ได้ทำให้ศาลเชื่อเหมือนอย่างที่เขาเล่าให้ตนฟังว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งเขาก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้ได้ เรื่องที่ใบเตยสร้างภาพเยอะมากจนทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ชอบเขาก็ขอโทษบอกว่า เขาเป็นนักร้องลูกทุ่งอยากจะยกระดับตัวเองให้ดูรวยดูหรูเพื่อที่จะขายของได้ราคาดีๆขายแบรนด์เนมก็เป็นความคิดของเขา ส่วนดีเจแมนวันที่มาหาเขาทะเลาะกันต่อหน้าใบเตยโทษสามีว่าเป็นต้นเหตุที่พาอภิรักษ์เข้ามาแต่ดีเจแมนยืนยันว่าอภิรักษ์เข้ามาเองเป็นลูกค้าเช่าพระไม่เคยรู้ว่าอีกฝ่ายทำผิดกฎหมายรู้แต่ว่าร่ำรวยและเป็นลูกค้าที่ดีเท่านั้น